โคสุ200-5พี่น้อง สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์พี่น้อง มาทัวร์กับ เจ้าคุณปู่ คุณปู่ยังแรง ยังแรงยังจวดอยู่นะ PC 200-5รุ่นคุณปู่คุณย่า แต่ยังทำงานได้สบายเลย แกย้ายมาหลายบ่อแล้ว ก่อนแกไปยกอ้อยอยู่ เสร็จจากภารกิจยกอ้อยก็มายกดินต่อ แกรับไหวนะรถหกล้อประมาณ 5-6 คัน เดี๋ยวจะย้ายมาอีกคันหนึ่งจะมาร์คซิก แต่ตอนนี้คุณปู่ไปก่อนแกเล่นบ่อเก่านะขยายบ่อ เนี่ยขยายบ่อล้วงลึกๆทำไมตรงนี้มันเจาะไม่เข้าบ่ลูกพี่ ทำไมปล่อยไว้อย่างนี้ล่ะนี่ หินก้อนใหญ่ๆเด้นี่มีหินก้อนใหญ่ๆปะปนกันไป อ๋อคุณปู่แกก็ยกไหวอยู่เนาะ แกจะพังทลายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะดินตรงนี้นะ สงสัยต้องลงอีกข้างล่างอีกมั้งลูกพี่น้ำมันไม่มีลงข้างล่างนะคุณปู่นะ ดึงรถหกล้อลงข้างล่างเลยนะ แกคงย้ายมาได้ 2-3 วันแล้วมั้งนี่ประมาณดินนี่ อาจารย์เตี้ยไม่อยู่นะ control ได้มือสอง มือหนึ่งไม่อยู่เหลือแต่มือสอง มือหนึ่งบอกว่าไปหาหมอ ใจแกตักทั้งวันแก เมื่อยมือแกเลยต้องไปหาหมอ ไปแล้วบอลูกพี่ เจ้าโรบคอป เจ้าโรบคอป NPR 20ไหนเดี๋ยวพี่น้องผมแต่งตัวก่อนแต่งหาที่อยู่ก่อน แต่งหาที่ยืนดีๆก่อน ไม่งั้นกลัวตกสระ ตามด้วยเจ้า 9J สงสัยจะเป็น 7C มั้งตัวนี้นะ ถ้า 7C จะ 175นะเพื่อนเขาบอกมาถ้า 7E จะ 120เพื่อนเขาว่า ก็ว่าตามเพื่อนเขาแหละ แต่หัวมันคล้ายๆกันนะพี่น้อง 7E กับ 7C นี่หัวตัวหัวเดียวกันเลย แต่ติดแค่บล็อกเครื่อง แต่ไม่เหมือนเพื่อนก็เจ้าคุณปู่เนี่ยโอ้หินบอกคุณปู่ทำไมดังกึกๆอย่างนั้นล่ะ แกก็ไม่จวดไม่จาดนะแต่แกทำงานได้ทั้งวันนะเจ้าคุณปู่นี่ แกจะไม่ฟืดฟาดไม่จวดจัดนะ คนขับอยากได้เร็วอยู่แล้วแต่มันไม่เร็วด้วยเนาะ ก็ตามอายุอานามแกนั่นแหละ เนี่ย แต่แกก็จัดเต็มเหมือนกันเด้อเต็มบุ้งกีเหมือนกัน ทำไมรถไปไหนหมดลูกพี่ แต่ดินสวยๆนะ หน้าดินหน้าขายได้นะต้องเอาดินก้นบ่อไปใส่ก่อนมั้ง ลงไปข้างล่างแล้วดึงรถขึ้นมานะ หินบ่ลูกพี่ หินจะเป็นหินแบบนี้นะหินก้อนใหญ่ๆแบบนี้ ไม่ใช่หินลูกรังนะ งานเหมาเหมือนเดิมเด้อ หน้างานก็ที่เท2 ไร่นั่นแหละยังไม่ครึ่งเลยนะพี่น้อง หมดดินไป1 บ่อแล้วยังไม่ครึ่งเลย ชั้นแรกยังไม่เต็มเลย เทประมาณสัก3 ชั้นได้มั้งพี่แปลงนี้ เอาไปเลยลูกพี่ดินก้อนใหญ่เต็มใบ เดี๋ยวอาจารย์ปาแกจัดการเองแหละ เอ๊ะรถจอดกินข้าวบ่เหรอ มันเที่ยงแล้วบ่ ไม่ปกติรถมาจะมาจอดรอด้วย นี่ไม่เห็นมากันใส่ลูกพี่ อีกสักตักหน่อยไม่ได้บ่ วิ่งไม่ไกลนะพี่น้องแต่มันอ้อม ไปไม่ไปใส่อีกเลยลูกพี่ โบกไม่ไปใส่อีกเลย คันไหนไม่ไปใส่เพิ่มให้ แต่เป็นหัวหน้าโจ้ยไม่ได้นะแบบนี้นะถ้าโบกมือไวๆไม่ไปใส่เลยนะ พี่ดำกินแกว่างั้นหรอว่าผมก็ว่าตามพี่แกนะ แต่ตรงนี้ไม่ค่ารถนะไม่ค่ารถร่วมไม่ค่ารถ6 ล้อด้วยใส่เท่าๆกัน ไม่ต้องโยงมันขึ้นมาหรอกลูกพี่จ้วงลงไปเลยไม่มีหินหรอก เนี่ย คุณปู่วันนี้ควันไม่เยอะนะควันโชยๆโปรยๆมาลูกพี่มา จะไปเล่นขี้ดินทรายอยู่นั่นบ่ เดี๋ยวข้างรถเจ้าไปถูข้างรถค่อยได้ ไหนเอารถอยู่ไหนล่ะนี่รถอยู่นี่ มัวแต่พูดไม่ดูกล้องนะพี่น้องผมบางทีนะลืมดู สงสัยดินตรงบ่อโน้นตรงบ่อมาร์คซิกอยู่หมดแล้วเด้อดิน ถึงย้ายมาตรงนี้ บ่อตรงนี้ไม่รู้แกจะเอาขนาดไหนนะ เอาบ่อลูกเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยยังไม่ถามเสียตาเลยว่าขุดถึงไหน แต่ความลึกไม่จำกัดบ่ น้ำบ่อนี้ทำไมมันเต็มเปี่ยมนี่สูบมาจากไหนเด้อหรือว่า ย้ายบ่อบ่ ไม่มีปลาไหลบ่ลูกพี่นี่มันเป็นบ่อเก่าเด้ บ่อเก่าแล้วขยายเพิ่มมาอีก ไอ้ตรงคันคูนี่ต้องไปพังทลายเขาไหมลูกพี่ ต้องเจาะน้ำปล่อยน้ำให้เขาไหม นี่ยังไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องรอถาม สายจวดมาแล้วพร้อมแซงเสมอแล้วสายจวดนี่ เจ้า 7E 20 รถรอ อากาศขมุกขมัวพี่น้อง เหมือนจะตกเหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตก เดี๋ยวแดดเดี๋ยว ครึ้มมา อากาศแบบนี้ทำให้คน เป็นไข้เป็นร้อนเป็นหนาวได้เด้อโอ้จัดตุ้มๆเลยบ่ลูกพี่ คุณปู่จัดเตรียมอุ้มให้ดูเด้อ คุณปู่ก็อุ้มได้อยู่ถ้าดินไม่แข็งใช่ป่ะถ้าดินแข็งๆเขาไม่อุ้มเลย ไม่ใช่อุ้มไม่ได้เลยมันตักไม่เต็มอุ้ม ดินมันแข็ง ถ้าดินแบบนี้ใส่เต็มที่ก็ประมาณ5 ตัก6 ตัก ถ้าดินแข็งๆก็ประมาณ7 ตักเพราะมันตักไม่เต็มพุ่งจี ลูกพี่แกอุ้มให้ดูเลย ไม่ต้องเขย่าออกเลยใส่ไปเลย กลัวมันเยอะว่ะ เขย่าออกทำไม นี่ มือยังไม่ใช่หมังนะพี่นางอีกไม่เกิน2 ปีหมังแน่ ไม่รู้หมังใครไปมั่งนะ หมังรถ6 ล้อหรือหมังอะไรไม่รู้ มาไม่ทันต้องใช้ทาง รถจะติดมั้งเนี่ยตรงเนี้ย เห็นรอยโกยดินออกอยู่ มาลูกพี่ถอยมา มาลูกพี่มา ไปฝั่งนู้นลูกพี่ เดี๋ยว 7E ตัวแรงประจำบ่อเด้อ ลูกพี่แกนี่เห็นใครยืยักยักไม่ได้เด้แกแซงอย่างเดียวเด้ ทำเที่ยวทำเวลาอย่างเดียว มัน ทำให้มันจวดกว่านี้ไม่ได้ป่ะลูกพี่รถเราเลย ให้มันจวดกว่านี้ได้ไหม แกมีราวไฟบาตาเน่ด้วยนะเจ้าคุณปู่นี่แต่บาตาเน่ไม่มีเหลือแต่ราว มันใส่บาตาเน่ไม่ได้หรอกรถแมคโคร เดี๋ยวมุดป่ามุดดงหายหมดเลย พี่แกใส่กี่ตักนะผมไม่ได้นับนะประมาณ 5-6 ตักนี่แหละตามผมคาดคะเนเลย กระบะเล็กกระบะใหญ่ใส่เท่ากันเลย เครื่อง110 120 150 200 300ใส่เท่ากันหมด มันจะ เหนื่อยๆช้าๆหน่อยนะแต่ไปเรื่อยๆของแกเลยไม่ฟืดฟาดแต่ไปเรื่อยๆอีกสักตักนึงเต็มๆลูกพี่ จัดเต็มเลยนะ งานเหมาดอก มัวแต่ยุเขาอย่างเดียวเลยค่อยบอกแต่เขาตักเต็มๆอย่างเดียวเลย นะดูพลัง 7E ออกจากบ่อกัน พี่แกจะมีเสียงลั่นให้ฟังไหม แต่ไม่ลั่นแสดงว่าทางไม่หนืด นะ มีคำรามหน่อยๆเด้อ มีเสียงแต่เสียงคำรามหน่อยๆเสียงคำรามไม่แรง นี่ ตามด้วยเจเดก้า20เจ้าเก่าเจ้าเดิมทีมเดิมยังอยู่กันครบ ไม่ครบนะเจ้าฮิโน่ FC ยังไม่เห็นมา เจ้าปลาดุกยังไม่เห็นมา สงสัยเจ้าปลาดุกกับเจ้าวิ่งอยู่ฝั่งโน้น วิ่งอยู่กับเจ้ามาร์คซิก สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะยาวแล้วคลิปนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่กับทีมงานเสตะกับอยู่กับคุณปู่ PC 200-5 อดีตเคยแรงเคยรอในตำนานเขาว่างั้นผมก็ว่าตามเขานั่นแหละ นะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ